บีมกวีเผยมุมมองของพ่อหลังโดนดราม่าให้ลูกสาวฝาแฝดช่วยขายของตั้งแต่เล็กบีมกวีเปิดใจในฐานะพ่อหลังโดนดราม่าให้ลูกสาวฝาแฝดช่วยขายของทั้งที่เพิ่งลืมตาดูโลกไม่นานมองลูกช่วยพ่อแม่ขายสินค้าเพื่อความเจริญของครอบครัวไม่น่าจะแปลกอะไรเรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่มีแฟนคลับติดตามเป็นจำนวนมากสำหรับครอบครัวของบีมกวีและภรรยาสาวออยอธิพรที่มีลูกๆสุดน่ารักอย่างแฝดชายพี่ทีน้องพีและแฝดหญิงน้องไอวาและน้องอัญญามาเป็นโซ่ทองคล้องใจแถมลูกๆบ้านนี้ก็หน้าตาน่ารักน่าชังมากโดยเฉพาะพี่ทีและน้องพีที่พูดเก่งมักมีคำใหม่ๆมาเซอร์ไพรส์พี่ๆจนขโมยหัวใจพี่ๆและเหล่าแฟนคลับได้อย่างล้นหลามแต่อย่างไรก็ตามดันเกิดดราม่าย่อมๆเมื่อมีชาวเน็ตบางส่วนเข้าไปวิพากษ์วิจารณ์พ่อบีมเรื่องพาลูกแฝดหญิงตัวน้อยน้องไอวาและน้องอัญญามาถ่ายรูปกับสินค้าทั้งที่ลูกๆเพิ่งลืมตาดูโลกเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมาล่าสุดบีมกวีไม่ปล่อยให้เรื่องนี้มากวนใจนานเจ้าตัวได้ออกมาชี้แจงถึงประเด็นดังกล่าวว่าจุดเริ่มต้นดราม่าคือวันนั้นเราก็ถ่ายรูปลูกสาวซึ่งลูกชายเราก็ถ่ายเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึกอยู่แล้วแม่เขาก็เห็นว่าน่ารักดีและคงมีคนเข้ามาดูเยอะก็เลยถ่ายรูปกับ product ที่เป็นของที่บ้านทำสักอย่างดีกว่าซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงเป็นดราม่าผมว่าการที่ลูกจะช่วยพ่อแม่ขายของมันก็ไม่น่าจะแปลกอะไรถ้าผมเป็นลูกผมก็ยินดีจะช่วยพ่อแม่แต่ก็นานาจิตตังครับก็แล้วแต่สินค้าเป็นสินค้าของครอบครัวเราเองเราก็ทำเพื่อความเจริญของครอบครัวจริงๆผมไม่ได้เป็นคนที่ใช้เงินกันไปกับอะไรที่มันแปลกประหลาดมากมายภาวนาตัวเองว่าจากนี้ไปมีเงินมีทองก็จะเก็บไว้เพื่อดูแลคนที่บ้านการที่คนเข้ามาสนใจมากขึ้นก็จะมีเรื่องแบบนี้อยู่แล้วมันไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้มันก็ต้องรับตรงนี้ไปและผมคิดว่าผมจะดูแลลูกให้ดีที่สุดแหละผมว่าเด็กจริงๆมันดังแค่ สามถึงสี่ ปีลูกเจ็ดขวบคงยังไม่รู้อะไรหรอกแต่หลังจากนั้นผมว่าหลายๆคนคงไม่ได้สนใจแล้วแต่ตอนนี้ช่วยพ่อแม่นิดหนึ่งครอบครัวเราจะได้มีความเจริญรุ่งเรืองหนูจะได้สบายในอนาคตพ่อกับแม่จะคอยดูแลหนูเป็นอย่างดีไม่ต้องกลัวถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเราคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ